สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีวันนี้ พี่นนท์จะมาทานอาหารเจนะครับอาหารเจครับ J J K L M N <laughs> อาหารเจอาหารเจมื้อแรกครับของวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดเดือนตุลาคมเป็นเทศกาลกินเจ วันแรกนะครับวันแรกวันแรกมื้อแรกของวันนี้นะครับเป็นผัดนะครับผัด ผัดเส้นหมี่ครับผัดเส้นหมี่หมี่เหลืองนะครับผัก ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมีแต่มีแต่เส้นนะครับมีแต่เส้นอันนี้ฝนตกนะครับนี่ข้างหลังข้างหลังน้ำไหลนี่ฝนตกฝนตกตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานนะครับเมื่อวานวันที่สิบหกตั้งแต่เที่ยงวันนะครับเที่ยงวันแล้วก็มาหยุดช่วง ช่วงบ่ายๆสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ ช่วงเช้าเมื่อเช้านี้สักชั่วโมงหนึ่งมั้งนอกนั้นก็ตกตลอดครับโอ้ตกลินลินตกตลอดนี่ตกแรงนี่ตกแรงนะครับฝนตอนนี้ช่วงพายุเข้านะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนตัวนี้ก็ลูกค้าก็เงียบๆนะครับมีอยู่มีอยู่โต๊ะหนึ่งในร้านเงียบๆวันนี้ก็เลยมา จัด ถ่ายคลิปอาหารเจนะครับอาหารเจครับ J J K L <laughs> นะครับนะครับอาทานด้วยกันนะครับทานด้วยกันเป็นผัดหมี่ผัดหมี่ใส่ใส่ผักนะครับไม่มีอะไรมากผัดหมี่เหลืองธรรมดาธรรมดานะครับเทศกาล เทศกาลกินเจนะครับเทศกาลกินเจไงก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณขอขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดติดตามให้กับ Lifestyles by NONT ด้วยนะครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับผมมาทานด้วยกันครับ ของอร่อยของอร่อยวันนี้มาแบบอาหารอาหารอาหารเป็นอาหาร ไม่มีไม่มีอะไรไม่ได้ใส่อะไรมากครับใส่ ใส่น้ำตาลใส่เกลือ แล้วก็ซอสซอสเจนะครับแค่นั้นเองแล้วก็ใส่ผักมีผัก ผักกระหล่ำครับนิดหน่อย ไม่ได้ปรุงไม่ได้ปรุงอะไรมาก นี่นี่ก็เป็นปีที่ หนึ่งสองสามปีที่สี่ปีที่สี่สี่ปีสี่ปีแล้วครับก็ลองลองก็กินมาแล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกดีครับรู้สึกดี รู้สึกดีก็เลยอ่ากินต่อถ้าไหนที่ว่ารู้สึกดีเราก็เอานะจัดไปติดต่อนิดนึงก็เก้าวันเก้าวันเก้าวันนะครับเก้าวันถึงวันที่ยี่สิบยี่สิบห้านะครับ นี่นี่ครับคำใหญ่ๆครับ ไม่มีเห็ดไม่ได้ใส่เห็ดได้ใส่อะไรมี เป็นแครอทแครอทแล้วก็ผักกาด แค่นั้นแหละครับ วันที่สิบเจ็ดตุลาเป็นวันแรกของปีนะครับปีหกสามนะครับ ได้ทานได้นะครับ ลองดูครับใครไม่เคยก็ลองดูแต่มันหิวบ่อยหิวจะหิวบ่อยหิวจุดแบบเดี๋ยวก็อยากกินนั่นอยากกินนี่ได้กินอะไรเหมือนมันก็จะหอมอร่อยไปหมดมันก็จะเป็นช่วงช่วงแรกๆนะครับเป็นช่วงแรกที่ที่ที่ยังไม่เคยนะครับ แต่แล้วก็พยายามซื้อนมนมกับน้ำอ่ะน้ำจะดื่มน้ำบ่อยเพราะจะหิวบ่อยถ้าหิวก็ดื่มน้ำได้อย่างเงี้ยกลางคืนผมก็เตรียมน้ำ กลางคืนก็มีน้ำเปล่า ไว้เตรียมไว้กินกลางคืนก็จะหิวครับ อร่อยอร่อยครับอร่อย แค่ใส่ซีอิ๊วเจครับกับซอส ก็ซอสซีอิ๊วขาวเจน้ำตาลเกลือครับแค่นั้นแหละครับ อืม อร่อยอร่อยนะครับอร่อย นะครับใครไม่เคยใครไม่เคยใครไม่เคยทานเจหรือว่าอุ๊ยทานแล้วไปอดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ลองลองดูก่อนครับลองดู ลูกค้าลูกค้าอยู่ในร้านครับเฮ้ยผมนั่งด้านนอก จะหมดแล้วครับจะหมดแล้วครับจะหมดแล้วครับ หมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับ มองมองหาร่มหาร่มลูกค้าเพราะฝนตกลูกค้าจะเข้ารถลำบากอะมองมองหาร่ม หมดแล้วครับหมดแล้วครับ อืม นะครับเจครับเจจริง เจ เค แอล อาเจครับเทศกาลครั้งหนึ่ง หมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับโอ้ยอร่อยมากเลยอร่อยมากเลยครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการกินเจมื้อแรกนะครับ นะครับประจำปีหกสามนะครับ วันในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้นะครับเริ่มวันแรก ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากมาย คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับผม